เขาว่าไว้ "It is never too late to be what you might have been." ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะเป็นในสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน หรือไม่มีคำว่าสาย ถ้าใจพร้อมจะเริ่มต้น ดังคำกล่าวที่ว่า ต้นไม้ใหญ่ก็เคยเป็นเพียงเมล็ดเล็กๆ ในทางพุทธศาสนา เปรียบเหมือนเมล็ดพืช ต่อให้ตกดินช้า แต่หากได้รับน้ำ ได้แสงแดด มันก็ยังแตกยอดกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ ชีวิตคนก็เช่นกัน แม้จะพลาด แม้จะช้า แต่ถ้าวันนี้เรามีสติและลงมือ ก็ยังทันเสมอ อย่าปล่อยให้ใจบอกว่าสายแล้ว เพราะความจริงคือ Every breath is a new beginning. ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต